แล้วจ้า อัลเมร่ารถเก๋งเกียร์ออโต้ค่างวดเวฟร้อยโอ้โหผ่อน หนึ่งพันห้าร้อย บาท นี่คือ New นิสสันอัลเมร่าค่างวดเวฟร้อยปี สองพันสิบแปด สิบเก้า สีแดงแรงฤทธิ์เกียร์ออโต้โอ้ยรถจะสวยจะใสไปไหนรถจะเดิมไปไหนวัยรุ่นเอ๋ยชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันล้อแม็กรมควันดำยางใหม่อีกสี่เส้นรถบ้านมือเดียวรถไม่เคยติดแก๊สด้วยนะส่งเดือนแรกปูนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปีหน้า เดือนกุมภาค่อยผ่อน หกเดือนแรกผ่อนพันห้าหลังหมดโปรโมชั่นช่วยผ่อนหกเดือนแล้วไปผ่อนราคาเต็มที่ ห้าพัน ตลอดสัญญา มาดูนี่วัยรุ่นมาดูนี่ มาดูนี่ค่างวดเวฟร้อยเอานี่ ไม่สี่หมื่นโลกุญแจรีโมทเกียร์ออโต้เบาะโคตรสวยกระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อกโอ้โหสตุ้งสติ๊กเกอร์เดิมหมดครับพี่น้องนะมามาดูห้องเครื่องได้ยางใหม่สี่เส้นก็คุ้มแล้ว เครื่องนี่โคตรเดิมเลย คานหน้าเดิมเครื่องโคตรนิ่มน้ำมันไม่มีเยิ้มแผ่นเพจอยู่ครบไม่มีถอดร่องแก้มน็อตไม่ขยับฝากระโปรงไม่มีแงะไม่มีถอกไม่มีถอนไม่มีงะไม่มีงัดมอกสติกเกอร์อปพรอสม นะ
สห
อปพรสหกกน อยู่ครบอย อยู่ครบหมด อ้าวนะ เริ่มผ่อนกุมภาหกเดือนแรกผ่อนพันห้านะหลังจากหมดโปรโมชั่นช่วยผ่อนหกเดือนไปแล้วพี่น้องผ่อนราคาเต็มที่ห้าพันออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวกับอัลเมร่าค่างวดเวฟร้อย